วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ พิธีแสดงมุทิตาจิต สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง ประจำปี 2568 ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์หนูคง
ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ ผู้เกษียณทั้งสองท่านนะครับสุดท้ายแล้วท่านก็มาถึงฝั่งนะครับก็ได้มาถึงฝั่ง รับราชการรับใช้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มายาวนานนะครับ
คุณบัวใหญ่นั้นเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง การทำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง ช่วยเสริมสร้างองค์กรให้มั่นคง เกียรติธำรงก็ปรากฏมิวางวาย ครับ ป.3 นะครับ
ต้องขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ
ร่มเกล้าครับ
ร่มเกล้าท่านได้ เป็นตัวแทนของผู้อำนวยการนะครับมาร่วมงานเกษียณสน.ลาดกระบังด้วยขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ มีกตรหลายท่านสอบถามมาว่าแล้วอาจารย์มีเกษียณเมื่อไหร่
อ๋อ อาจารย์มี อาจจะเสนอต่ออายุราชการให้หรือเปล่านะครับ
พร้อมแม่ทัพภาค 2 ครับผมปีหน้านะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับหน้าตาอาจจะยังไม่ถึง60
ทุกท่านนะครับขอบคุณข้าราชการตำรวจสน.ลาดกระบังขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับที่ เห็นความสำคัญนะครับจัดงานเกษียณให้กับผู้ที่เกษียณอายุการในสังกัดสน.ลาดกระบังทั้งสองท่านนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญ ท่านนั่ง ประจำโต๊ะครับเหมือนเดิมนะครับ
กว่า 30 ปีที่รับราชการเนิ่นนานมา ถึงเวลาต้องเกษียณเวียนมาถึง ความทรงจำรับใช้ชาติยังตราตรึง อดคิดถึงหน้าที่งาน ที่มากมาย เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพัน
ต้องกันกินแต่ตอนมา มาทางสั้นนอนสั้นจะลอนของไก ก่อนปลูกข้าวทั้งลาวเลี้ยงวัวควายถ้ามีห่างกลางใดเลี้ยงวัวควายและผู้แก่ งานบุญงานบ้านก็จัดกันแต่แรกก็ว่าเพลงออกแก๊กช่วยกันแบกช่วยกันทำ
สาวซอยล้างบาง สาวจันน้องนางจากบางนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชค
ไปยโสธรเด้อ คนเกิดมันหาว่าเวคนเกิดมันหาว่าเวผู้ที่เอมายามผิวนาทานไฟ น้องไม่ได้ไปรับดีน้ำเป็นหมอนหนูนอนจนคืนจากคืนไปเป็นปี ปีก็มีความหวังอักษรลัก ปักผ้าเช็ดหน้าก็ยังอยู่หัวใจปากกาหัวใจผู้ดูช้ำเหลือเกินของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องเขาส่งคืนเอาไปให้ยิงคนอื่นสำหรับน้อง